สวัสดีครับน้อง Fern ครับ
ค่ะ
น้อง Fern ขอแนะนำน้อง Fern นะครับน้อง Fern ปัจจุบันกำลังอยู่ Rising Year
Year 11ค่ะ
11ที่ Shrewsbury นะครับพอดี ลุงมีคำถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ที่ไปที่ Swiss นะครับเพื่อได้แชร์กับน้องๆทำไมถึงตัดสินใจไปที่ซัมเมอร์ที่ Swiss ครับ
คือเพื่อนของ Fern เขาไปตอนที่เขาน่าจะอยู่9 ขวบแบบตอนเด็กๆแล้วค่ะ แล้ว Fern ได้ยินว่ามันสนุกดี Fern ก็เลยอยากลองไปแบบไปดูบ้างว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ
อ๋อแล้วการเดินทางครั้งนี้เป็นไงบ้างครับเดินทางยังไงครับ
ก็ตอนแรกก็ไปที่ airport แบบตอนเช้ามากๆหรือตอนดึกมากๆสักอันนะคะ แล้วก็นั่งไปประมาณสัก12 ชั่วโมงก็เหนื่อยอยู่อะค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปถึงก็นั่งรถบัสต่อขึ้นเขาไปอีก3 ชั่วโมง
ครับแล้วเดินทางแบบนี้มีพี่เลี้ยงมาดูแลไปด้วยไหมครับ
มีค่ะ มีอยู่คนหนึ่งชื่อพี่ไซค่ะ
อ๋อครับแล้วอาคารเรียนความสะอาดห้องน้ำเป็นยังไงบ้างครับอุปกรณ์ที่โรงเรียน
คือทุกอย่างที่นั่นก็สะอาดหมดอะค่ะห้องน้ำก็สะอาดแบบ everything มันแบบ ก็ hygienic
ค่ะแล้วหนูได้มี roommate กี่คนคะที่ไปเที่ยวนี้
สำหรับ Fern เองค่ะมี roommate อยู่3คนแต่ว่าจะ depend ว่าแบบเขาอายุเท่าไหร่แบบนั้นนะคะก็คือเขาจะเอาคนที่อายุเท่ากันมาอยู่ห้องเดียวกันแต่ว่าของเด็กบางคนเขาก็จะอยู่แบบกันสองคนหรือสามคนนะคะ
แล้ว roommate มาจากชาติประเทศไหนบ้างครับ
ของ Fern มีเป็น Russian Taiwanese กับคน Brazilian ค่ะ
แล้วพูดกันด้วยกันภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมครับ
เป็นภาษาอังกฤษเป็นแบบ main language ของทุกคนเลยค่ะ
ครับโอเคแล้วจากทางในแต่ละห้องเนี่ยมีห้องน้ำไหมครับ
มีค่ะมีอยู่สองห้องก็คือมีห้องหนึ่งแบบมี shower ด้วยแบบ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นแค่แบบ ห้องน้ำธรรมดาค่ะ
อ๋อแล้วตอนที่ได้ไปทานอาหารของโรงเรียนเนี่ยมีอาหารให้เลือก มากมายไหมครับขนาดไหนบ้าง
ก็คือสอบทุกวันนะคะเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบ charcuterie section ก็คือจะมีแบบไข่ชีสกับแบบแฮมไว้ให้เลือกแล้วก็อีกตรงกลางของ cafeteria ก็จะเป็น salad bar ค่ะก็คือจะแบบมีสลัดแล้วก็พวกแบบผักผลไม้ให้เลือกค่ะ
แล้วมีอาหารแบบถูกปากแล้วไหมแบบของเอเชียอย่างเงี้ยครับ
ของเอเชียก็จะมีตอนแบบวันสุดท้ายอะค่ะก็คือตอนที่เราไปที่ hall แบบที่จะ bye bye ทุกคนเขาก็จะมีอาหารแบบของทุกชาติเลยค่ะแต่ปกติก็จะเป็นอาหารแบบ mostly เป็นของฝรั่งอะค่ะแต่เขาก็จะเปลี่ยนทุกวัน
แล้วเห็นเขาบอกว่ามี brunch พิเศษวันอาทิตย์มันมีอะไรพิเศษกว่าวันอื่นไหมครับ
คือตอนแบบวันธรรมดามันก็จะมีเป็นอาหารเหมือนแบบ French toast แบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์แล้วเขาก็จะมีแบบ French toast croissant เอ่อ chocolate spread แบบเขาก็จะมีนมช็อกโกแลตให้แล้วก็โดนัทแบบพวกขนมมันจะเยอะหน่อยอะค่ะ
โอเคเป็นไปได้ว่าบางทีเราไปอย่างนี้เนี่ยเราก็อาจจะคิดถึงอาหารเราน้อง Fern เอาบะหมี่สำเร็จรูปไปด้วยไหมครับ
Fern เอาบะหมี่สำเร็จรูปไปเยอะเลยค่ะ เอาไปก็เยอะอยู่ค่ะแต่ Fern จะเอาแบบเป็นซองไปไม่ได้เอาเป็นแบบเป็น cup ไปเพราะถ้า cup มันจะแบบเสียที่ใน suitcase ค่ะ Fern เลยเอาเป็นแบบซอง
อ่าแล้วอย่างนี้เราไปหา จานชามยังไงในการที่จะทานบะหมี่อะครับ
คือใน dorm เขาก็จะมีแบบ เขาก็จะมีครัวอยู่ตรงชั้นล่างอะค่ะก็คือเราก็แค่ไปที่ dorm head ไปขอชามเขาไปขอช้อนส้อมแล้วก็ตรงชั้นแบบชั้นกลางอะค่ะตรงที่ส่วนรวมเขาก็จะมีแบบ กาต้มน้ำร้อนนะคะให้อยู่แล้วก็คือไปทำได้แบบยังไงตอนไหนก็ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวพูดเรื่อง